ผู้นอกรีต เลยเถิด พระพุทธองค์ได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่เฮ็ดตนเป็นพระประจำสกุล เมื่อประกอบด้วยการกระทำหาอย่าง ย่อมเฮ็ดให้สกุลทั้งหลายเบิดความฮัก เบิดความพอใจบ่เคารพ และบ่ตั้งไว้ในภาวะที่ควร หาอย่างอิหยังกันเล่า หาอย่างคือ หนึ่ง วางท่าเป็นกันเอง กับคนที่ยังบ่ถึงขนาดเป็นกันเอง สอง เฮ็ดตนเป็นเจ้ากี้เจ้าการ ในสิ่งที่บ่ได้รับอำนาจมอบหมาย สาม คบคนฝ่ายปฏิปักษ์ สี่ มักเว้ากระซิบที่หู ห้า ขอมากเกินไป ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่เฮ็ดตนเป็นพระประจำสกุล เมื่อประกอบด้วยการกระทำหาอย่างนี้ ย่อมเฮ็ดให้สกุลทั้งหลายเบิดความฮัก เบิดความพอใจ บ่เคารพ และบ่ตั้งไว้ในภาวะที่ควรแล ผู้ชะล่าใจ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ประกอบด้วยเหตุหาอย่าง ย่อมเป็นผู้เฮ็ดให้เกิดการรังเกียจ กินแหนงแคลงใจ แก่เพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกันว่า คงจะเป็นภิกษุลามก ถึงแม้ว่าผู้นั้นจะเป็นผู้มีธรรมอันบ่กลับกำเริบ คือเป็นผู้สิ้นอาสวะแล้วก็ตาม เหตุหาอย่าง อิหยังกันเล่า เหตุหาอย่างคือ หนึ่ง ไปมาหาสู่สำนักหญิงแพทย์สยาเนืองๆ สอง ไปมาหาสู่สำนักหญิงหม้ายเนืองๆ สาม ไปมาหาสู่สำนักสาวแก่เนืองๆ สี่ ไปมาหาสู่สำนักคนถูกตอนแล้วเนืองๆ ห้า ไปมาหาสู่สำนักภิกษุณีเนืองๆ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ประกอบด้วยเหตุหาอย่างนี้แล ย่อมเป็นผู้เฮ็ดให้เกิดการรังเกียจ กินแหนงแคลงใจ แก่เพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกันว่า คงจะเป็นภิกษุลามก ถึงแม้ว่าผู้นั้นจะเป็นผู้มีธรรมอันบ่กลับกำเริบ คือเป็นผู้สิ้นอาสวะแล้วก็ตาม ผู้ที่มักเข้าบ้าน ภิกษุทั้งหลาย โทษหาอย่างเหล่านี้ เป็นโทษแห่งภิกษุ ผู้เข้าไปสู่สกุลเป็นปกติ หาอย่างอิหยังเล่า หาอย่างคือ หนึ่ง เธอย่อมจะต้องอาบัติ เพราะเที่ยวไปบ่บอกลา สอง เธอย่อมจะต้องอาบัติ เพราะนั่งร่วมกับผู้หญิงในที่ลับหู สาม เธอย่อมจะต้องอาบัติ เพราะนั่งร่วมกับผู้หญิงในที่กำบัง สี่ เธอย่อมจะต้องอาบัติ เพราะแสดงธรรมแก่มาตุคามเกินห้าถึงหกคำ ห้า เธอย่อมจะมากไปด้วยความคิดที่หนักไปในทางกาม ภิกษุทั้งหลาย โทษหาอย่างเหล่านี้แล เป็นโทษแห่งภิกษุ ผู้เข้าไปสู่สกุลเป็นปกติ ผู้ที่มักคลุกคลีกับชาวบ้าน ภิกษุทั้งหลาย โทษหาอย่างเหล่านี้เป็นโทษแห่งภิกษุ ผู้เข้าไปสู่สกุลแล้วคลุกคลีอยู่ในสกุลจนเกินเวลาอันควร โทษหาอย่างอิหยังกันเล่า หาอย่างคือ หนึ่ง เธอย่อมได้เห็นมาตุคามเนืองเนือง สอง เมื่อมีการเห็น ความใกล้ชิดทางกายก็มีขึ้น สาม เมื่อมีความใกล้ชิดทางกาย ความสนิทสนมเป็นกันเองก็มีขึ้น สี่ เมื่อมีความสนิทสนมเป็นกันเองแล้ว โอกาสก็มีขึ้น ห้า เมื่อภิกษุมีจิตตกต่ำแล้ว เป็นอันหวังผลเหล่านี้ได้คือ เธอจะต้องทนประพฤติพรหมจรรย์ อันเต็มไปด้วยอาบัติที่เศร้าหมอง หรือมิฉะนั้น ก็จักต้องบอกคืนสิกขา สึก หมุนกลับไปสู่เพศต่ำแห่งคฤหัสถ์เป็นแท้ ภิกษุทั้งหลาย โทษหาอย่างเหล่านี้แล เป็นโทษแห่งภิกษุ ผู้เข้าไปสู่สกุลแล้วคลุกคลีอยู่ในสกุลจนเกินเวลาอันสมควร